ซึ่งวันนี้นะคะจะมีลูกค้าไปกินข้าวกับเราค่ะทุกคนค่ะมิติใหม่ไหมคุณลูกค้ายังรู้เลยว่าไม่ชอบหวานใช่ค่ะไม่ชอบหวานสวัสดีค่ะบิ๊มกินแหลกกลับมาแล้วค่ะ แล้ววันนี้ค่ะทุกคนปรบมือค่ะปรบมือรออะไรคะเพราะว่าอะไรคะเพราะหลังจากคลิปราเมงละออนไฟทุกคนเขาก็ไม่ถูกตาต้องใจกรรมการหรือว่าคุณลูกค้านั่นเองค่ะคุณซึ่งวันนี้นะคะจะมีลูกค้าไปกินข้าวกับเราค่ะทุกคนค่ะมิติใหม่ไหมเดี๋ยวเชิญคุณลูกค้านะคะมาพูดคุยกันดีกว่าค่ะปูพรมแดงค่ะเชิญคุณลูกค้าค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องบีมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะพี่จิวคะแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับ ครับชื่อจิวนะครับอยู่บริษัทหลักทรัพย์ KKP ดามครับผม
ซึ่งวันนี้นะคะเราก็เมาคุณลูกค้าว่าพี่จิวถนัดกินอะไรอะไรเงี้ยพี่จิวก็บอกว่าจริงๆพี่จิวถนัดแถวเส้นเซนหลุยเราก็เลยแบบเอ้ยอยากมาเพราะว่าเส้นเซนหลุยอาหารเยอะมากแล้วยังไม่ได้มาทำคลิปสักทีเราก็เลยเปิดประเดิมเลยเป็นคลิปในเส้นเซนหลุยค่ะแต่ว่าโดยคลิปแรกเราขอทำเป็นเฉพาะร้านก๋วยเตี๋ยวก่อนซึ่งพี่จิวเคยอยู่แถวนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเคยอยู่แถวสาทรครับสมัยเด็กๆครับผม
วันนี้ก็เลยนี่แหละให้พี่จิวพาหนูไปกินค่ะ
เชิญเลยยินดีมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จ้า
มิติใหม่ไหมให้ลูกค้าพาไปกินข้าวค่ะ โดยร้านแรกบิ๊มแอบเล็งมาจากบ้านพี่จิว Lao Sa ดีไหม
ได้ดีเลยนะ
มีเมนูประจำใช่ไหมคะ
ต้องทานอยู่แล้วหมี่เปาะแห้งกับเกี๊ยวปลาครับผม
โอเคค่ะงั้นเข้ากันเลยค่ะหิวแล้วเย้
ครับครับเชิญครับ
ไปค่ะอาหารมาแล้วค่ะพี่จิวสั่งอะไรนะคะ
อันนี้นะครับเป็นบะหมี่ครับบะหมี่แห้งเป็นที่เรียกว่า signature อะไรกันต้องทานเพราะว่าเขาเป็นบะหมี่เส้นใหญ่ที่เรียกว่าบะหมี่เปาะได้แล้วก็จะมีจิ๊กโฉ่วสูตรของเขาใส่ลงไปนะครับอันนี้ผมว่าเป็นอะไรที่ทุกครั้งมาต้องสั่งอันนี้บะหมี่เปาะร้านนี้ก็จะไม่ใหญ่มากนะก็จะใหญ่กว่าบะหมี่ปกติเล็กน้อยดีครับเส้นกรึบๆถ้าไม่ปรุงเลยอ่ะจริงๆมันมีรสชาติอยู่แล้วนะครับก็ทานได้อยู่แล้วจริงๆเป็นจิ๊กโฉ่วผสมมาก็จะมีเปรี้ยวผสมนิดๆนะครับแต่ว่าไม่ได้รสชาติแรงมากก็คือเราจะใส่เครื่องปรุงไปเพิ่มก็ได้
พี่จิวกินแห้งไปแล้วฉันล่ะคือร้าน Lao Sa เนาะต้องเป็นที่รู้กันว่าเกี๊ยวปลาเขาดังมากพอเขาบอกว่าเป็นเกี๊ยวปลาที่แบบเป็นหนึ่งใน top ของประเทศไทยค่ะก็เลยต้องสั่งเกี๊ยวปลาก็เลยขอกินเป็นเกาเหลาเกี๊ยวปลาค่ะก่อนกินขอเมานิดนึงเกี๊ยวปลานะคะส่วนที่เป็นปลาคือส่วนไหนให้เดาพี่จิวรู้ไหมส่วนที่เป็นปลาคือส่วนไหน
ข้างนอกป่ะ
ใช่ข้างนอกคือแผ่นเกี๊ยวจะเป็นเกี๊ยวปลาค่ะแต่ข้างในจะเป็นไส้หมูซึ่งนั่นเป็นต้นตำรับของเขาซึ่งข้างนอกก็จะเป็นปลานวดกับแป้งนิดหน่อยเขาเลยเรียกว่าเกี๊ยวปลาค่ะกินแล้วนะคะ
<laughs> ใช่ อร่อยไหม
ชอบมาก
<laughs> เห็นบิ๊มทานแล้วก็ต้องทานบ้าง
ใช่แป้งเขาอะจะเป็นเกี๊ยวปลาที่หนานิดนึง ซึ่งมันก็มี texture ความแบบหนุบหนับให้เคี้ยวแล้วก็ไม่หวานเลยแม่ไส้หมูเป็นไส้แบบหมูติดมันเค็มๆที่สำคัญคือจุดเด่นของเกี๊ยวปลาเขาคือใส่น้ำมันงาพอกินแล้วมันจะมีกลิ่นหอมน้ำมันงานิดนึงอร่อย
ดีมากครับมาต้องสั่ง
เมื่อกี้พอเราลองกินไส้ข้างในแยกจากแผ่นเกี๊ยวเนาะเรารู้สึกหมูเขานุ่มมากๆแล้วก็หอมพริกไทย แล้วเป็นหมูที่มี texture ไม่ได้ชั้งใหญ่แบบจนเด้งอะแต่มันก็มีไม่ได้เนียนจนเป็นลูกชิ้นอะมันมีความเป็นแบบชิ้นหมูบดละเอียดอยู่ก็เลยเอ้ยอร่อยดีชอบค่ะให้ทุกอย่างคือปรุงรสมาแล้วไม่ต้องปรุง นั่นคือความนัวและเค็มนั่นเองค่ะทุกคนค่ะสายเค็มเธอต้องมาลองที่นี่เนี่ยแล้วซุปเขาจะมีความเป็นแบบใสเชงแล้วก็ส่วนตัวรู้สึกว่ามันไม่ได้ผงชูรสขนาดนั้นอะมันก็มีแค่ความเค็มๆนิดหน่อยแล้วก็เชงๆก็เลยชอบมากรู้สึกว่าสดเพลินค่ะอร่อยมากคือมันไม่ค่อยติดหวานนะทุกคนก็เลยเป็นลูกรักเหมือนกันค่ะชอบประทับใจ
คือกล้วยร้านนี้ก็ดีนะครับต้องมาเป็นสิ่งที่ไม่พลาดก็จะดึบๆเหมือนกันครับ เยี่ยมครับ
ปกติพี่จิวเป็นคนชอบกินพวกก๋วยเตี๋ยวหรืออะไรป่ะคะ
ชอบมากครับก็เป็นคนชอบทานอะไรที่เป็นเส้นทุกชนิดนะครับเพราะว่าอย่างก๋วยเตี๋ยวเรือนี่ก็ชอบก็ต้องเป็นน้ำตกใช่ไหมครับแต่ว่าน้ำใสเนี่ยก็อย่างเงี้ยครับลูกชิ้นปลาคล่องคอนะครับต้องเชงๆนิดนึงนะไม่เค็มไปไม่อะไรไปนะครับและจริงๆอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้พี่ชอบก๋วยเตี๋ยวเพราะคือมันเข้าถึงง่ายนะครับก็ กินชามเดียวก็อร่อยละมีให้เลือกหลากหลายด้วยแล้วก็ไม่แพง
จริงรู้สึกว่าก๋วยเตี๋ยวเมืองไทยเป็นก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยและราคาจับต้องได้มากๆอ่ะ
ใช่
ก็เลยชอบกินเหมือนกันค่ะแต่ตอนนี้ค่ะเดี๋ยวกินร้านนี้เสร็จเราไปต่อค่ะเพราะว่าถนนเซนหลุยส์คือร้านเยอะมากๆมากๆมากค่ะวันนี้พี่จิวจะอยู่เป็นเพื่อนบิมทั้งวัน
ใช่ครับ
เย้
กินทั้งวัน
ถึงร้านต่อไปของเราแล้วค่ะที่บิ๊มกับพี่จิวเล็งมาจากบ้าน <laughs> ว่าร้านนี้คือสุดโปรดต้องมานพรัตน์ค่ะเข้าไปข้างในกันจ้า
ใช่ร้านนี้ต้องมา
และนี่คือเมนูที่บิ๊มสั่งค่ะบิ๊มสั่งเป็นเส้นเล็กแห้งรวมทุกอย่างส่วนพี่จิวสั่งไหม
อันนี้เป็นเกาเหลาเนื้อเปื่อย
มาค่ะทุกคนจะเริ่มขายเมนูที่ตัวเองชอบค่ะบิมให้พี่จิวก่อนก็ได้ค่ะ
ได้ครับเนื้อเปื่อยที่นี่ดีตรงที่มันไม่เปื่อยเละๆมันยังมีแบบ ความไงฮะ
ให้เคี้ยวใช่ไหม
ใช่ กินเนื้อชัดครับแล้วก็เคี้ยวๆมีเอ็นนิดนึง ออกเค็มไม่ชอบหวานเลยนี่
คุณลูกค้ายังรู้เลยว่าไม่ชอบหวานใช่ค่ะไม่ชอบหวานมาค่ะจะขอชิมแบบแห้งค่ะทุกคนค่ะ เพราะพี่จิวก็กินเนื้อเปื่อยเนาะบิมก็เลยต้องกินเนื้อเปื่อยบ้าง จริงด้วย
อ่ะเป็นไง
มันมีชั้งให้เคี้ยวใช่มันก็นุ่ม
ดี ใช่ใช่ชอบ
แล้วพอติดเอ็นหน่อยๆก็คือแบบ
ใช่ ถ้านิ่มไปมันจะแบบนะมันจะไม่ใช่นะไม่แล้วแต่คนชอบบางคนก็ชอบนิ่มไปเลย
แต่ส่วนตัวรู้สึกว่าเขาหอมเครื่องเทศที่เขาต้มเลยอ่ะมันมีกลิ่นแบบเครื่องเทศที่ขึ้นมาอร่อยมากแล้วก็เค็มจริงๆด้วยค่ะไม่หวาน
ใช่ใช่แล้วจริงๆถ้าได้เอ็นเนี่ยนะ
นี่ไงพี่นิวได้เองเลยดูสิ่
ดีมากนี เอามาเอาเอ็นมา
กินก่อนเลยค่ะ ให้กินอวดทุกคน
<laughs> ใช่กินหมดทุกคน
ลื่นปึ๊ดเลยค่ะ
ฟินครับคือเอ็นเนี่ยบางทีต้มนานจะเละไปเลยใช่ไหมแต่นี่มันแบบเหมือนกับว่าน่าจะต้มแยกกันก็จะพอดี
งานบิมกินเส้นค่ะมาเล็กแห้งของหนู กินเนื้อสดค่ะ รู้สึกก็นุ่ม ส่วนตัวรู้สึกว่าเห็นเขาใส่ซีอิ๊วดำเยอะแต่มันไม่หวานมันให้ได้กลิ่นหอมซีอิ๊วดำขึ้นมาหอมค่ะมีมิติแล้วเนื้อสดเขาอะทุกคนนุ่มแบบเนื้อหมักอะคือมันนุ่มแบบ เอาเหงือกกัดปากนุ่มจริงต่อมาจะขอชิมลูกชิ้นที่แบบ มีสองแบบลูกใหญ่กับลูกเล็กก็ไปชี้แชทกับคุณป้ามาคุณป้าคะสองอันนี้มันแตกต่างกันตรงไหนคุณป้าบอกว่าจริงๆเนื้อเหมือนกันทั้งคู่เลยเพียงแต่ว่าลูกใหญ่ปั้นมือลูกเล็กปั้นเครื่องจ้าก็เลยโอเคสั่งมาชิมแยกเลยค่ะว่ารสชาติแต่ละตัวมันต่างตรงไหนเชิญมาชิมลูกเล็กกันค่ะ
ชิมลูกเล็กก่อน
แต่ไม่ชอบ
อร่อยใช่ไหมอืม
เป็นลูกชิ้นเนื้อแบบ
ย้อนยุคนิดนึง
เฮ้ยพี่จิวรู้คำนี้
ใช่
เพื่อพูดคำนี้เลยว่าเหมือนลูกชิ้นสมัยเด็กเลยอ่ะ
เออ
มันไม่ได้เนื้อเป็นชั้งคือมันละเอียดจริงแต่มันเด้งทุกคนซึ่งปกติถ้าเป็นเนื้อละเอียดอย่างเงี้ยสมัยปัจจุบันมันชอบนิ่มไปทั้งหมดนะพี่จิวเนาะ
อืมใช่
อันนี้มันกรอบเด้งกรอบแล้วก็หอมกลิ่นเนื้อแบบ
ชัดเจน
ใช่พี่เหมือนสมัยเด็กที่หนูกินแล้วซุปเขาเป็นซุปแบบใสๆเค็มๆเชงๆอร่อยมาก กินแล้วเข้าปากก็ตกใจเพราะเห็นหน้าตามันมีความเนียนนะก็หนูกลัวว่ามันจะแบบมันจะเหมือนสมัยนี้ปรากฏ
ไม่ใช่
ใช่ไม่ใช่แม่ดีมากต่อไปขอชิมลูกใหญ่ที่ปั้นมือค่ะพี่จิวก่อนเลย
อ่าได้จ้ะ
นุ่มกว่าหน่อย
อืมพอลูกใหญ่กว่าข้างในก็เลยแบบพอเคี้ยวมันจะยุบกว่า
อร่อยคนละแบบแล้วแต่คนชอบคำใหญ่คำเล็กด้วยแหละรู้สึกพอเป็นคำใหญ่มันก็มีความแบบอาจจะรู้สึกเองว่าเล็กเด้งกว่าให้มันจะรู้สึกถึงเนื้อที่มันเนียนมากกว่าเพราะมันชิ้นมันใหญ่กว่าแต่ย้ำนะคะต้องเป็นคนชอบกินเค็มเพราะว่าลูกชิ้นเขาเค็ม
อืม
มีรสชาติอยู่แล้วเนาะ
เนื้อก็เค็มเนื้อเปื่อยก็เค็มต้องชอบกินเค็ม
ใช่ ทุกคนคะร้านนี้นะคะนอกจากลูกชิ้นปั้นมือ2แบบแล้วจะมีลูกชิ้นเอ็นด้วยแต่ลูกชิ้นเอ็นเนี่ยคุณลุงจะใส่ให้ในชามอย่างละ1ลูกเท่านั้นค่ะและนี่คือลูกชิ้นเอ็นค่ะ ลูกชิ้นเอ็นทุกคนแล้วว่าข้อแตกต่างคือว่าพริกไทยจะหอมกว่าลูกชิ้นตัวอื่นแล้วก็ texture ข้างในมันจะมีความสากมากกว่าหน่อยแต่ก็ไม่ได้เป็นชั้งแต่แค่แบบเหมือนกับมันถูกยีแบบ ยีหยาบกว่านิดนึงอ่ะ ก็อร่อยไปอีกแบบค่ะแต่ว่ารสชาติคือเค็มๆคล้ายๆกันและตอนนี้ค่ะขอถึงช่วงขายของนิดนึงเพราะในเมื่อเราเนาะมีโอกาสได้อยู่กับผู้เชี่ยวชาญค่ะด้านการกินอย่างพี่จิว อย่างพี่จิวเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินค่ะมีคำแนะนำยังไงเกี่ยวกับเรื่องวางแผนทางด้านการเงินไหมคะเพราะอย่างบิ๊มเป็นฟรีแลนซ์
อืม
ปั๊บเนี่ยพอได้เงินมาเนาะก็จะมีความแบ่งไปหลายๆส่วนส่วนหนึ่งเอาไปฝากเงินฝากธนาคารที่ดอกเบี้ยค่อนข้างสูง
อืม
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ไปลงทุนหุ้นลงทุนต่างๆคือมีการกระจายความเสี่ยง
ครับ ครับ
อย่างพี่จิวแนะนำยังไงบ้าง
คือต้องบอกก่อนมีท่านผู้รู้ท่านหนึ่งเขาพูดว่าไอ้การวางแผนทางการเงินเนี่ยมันเหมือนการวางแผนชีวิต คือใครบอกว่าเงินไม่สำคัญพี่ว่ามันสำคัญแต่อาจจะไม่สำคัญที่สุดแล้วเงินเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราเลยว่าเราจะทำไงให้ชีวิตเราก้าวไปข้างหน้ายังไงก็ต้องมีสินทรัพย์หรือมีเงิน support ถ้าเริ่มต้นก่อนจะวางแผนการเงินเนี่ยต้องมีวัตถุประสงค์ก่อนอันที่หนึ่งถ้าเรามีเป้าหมายว่าเราอยากเก็บเงินก้อนนี้เพื่ออะไรอันนี้คือสำคัญที่สุดเริ่มต้นเนี่ยจะเก็บเงินได้เนี่ยก็ต้องรู้จักเรื่องค่าใช้จ่ายกับรายได้เราว่าเอ๊ะเรามีรายได้เท่านี้เราควรจะใช้จ่ายเท่าไหร่
ค่ะ ใช่กี่เปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยพี่จิวมีไหม
ใช่ไหม หรือว่าเราควรจะเก็บเท่าไหร่ยกตัวอย่างง่ายๆสมมุติอยากจะเก็บเงินสัก 10% ของเงินเดือนของรายได้แล้วกัน
ค่ะ
10% ของรายได้ถามว่าเยอะไหมเดี๋ยวคำนวณให้ดู 10% แปลว่าอะไรแปลว่าถ้าสมมติว่าผ่านไป10เดือนเราก็จะมีเงินเหลือ1เดือนไว้ใช้ถูกไหม
ค่ะ
คือ 10% ถูกไหมถ้า10ปีเราจะมีเงินเก็บสำหรับ1ปีใช้ถูกไหมคนเราทำงานถึงอายุประมาณเท่าไหร่สมมติ60ได้นะโอเค40ปีมีเงินเก็บเท่าไหร่
ถ้า10%ใช่ปะก็4 ปี
4ปีพอไหม
ไม่พอ อ๋อมันคำนวณง่าย <laughs> เข้าใจละ
คำนวณง่ายๆเลยคำนวณง่ายๆเลยถามว่า
โอเคโอเค
10% เราทำแบบว่าโอ้โหเก็บ 10% ก็เยอะเนาะ
อืม
ใช่ไหมจะเก็บได้ยังไง 10% แต่พอคำนวณง่ายๆอย่างเงี้ยมันไม่พอนะ
ไม่พอจริง
ต้องอายุ64ต้องตายเลยนะ <laughs> ทีนี้มันก็มี2ทางเลือกทางเลือกที่1คือเก็บเพิ่มกับทางเลือกที่2คือเอาเงินไปทำให้มันงอกเงย
ค่ะ
เราเก็บเท่าเดิมแต่เงินมันงอกเงย40ปีเนี่ยยิ่งมีระยะเวลายิ่งยาวโอกาสที่เงินจะงอกเงยก็ยิ่งเยอะ จากที่เรามีแค่4ปีบางคนเนี่ยทำให้งอกเงยกลายเป็น12ปีได้เป็น3เท่ามันก็อยู่ตรงนี้แหละครับว่าเราจะเก็บเพิ่มหรือเราจะรู้จักวางแผนในการที่จะลงทุนมันเพื่อให้เงินมันงอกเงยและเพื่อสุดท้ายเราก็ต้องมีเงินใช้ตอนที่เราเกษียณถูกไหมอันนี้คือเงินเพื่อเกษียณทีนี้ต้องมาดูเรื่องค่าใช้จ่ายเรามีรายได้เรามีค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายหลักๆอ่ะมันมีอยู่2ตัวเองค่าใช้จ่ายที่จำเป็น กับค่าใช้จ่ายที่ต้องการ
อ๋อโอเค
<laughs> ไม่ใช่
ค่าใช้จ่ายที่ต้องการหนูเยอะมาก
<laughs> ถือว่าไอ้จำเป็นนี้ต้องใช้ก่อนแต่ต้องการเนี่ยมันอาจจะลดได้ถูกไหมนี่แค่นี้เองง่ายๆเราเพิ่งไปนั่งดูว่าติ๊กให้ถูกว่าอะไรจำเป็นอะไรต้องการและลดอะไรได้แค่นั้น
ปกติเนี่ยถ้าเกิดเอาเงินไปทำให้มันงอกเงยพี่จิวมีคำแนะนำให้ทำตรงไหนได้บ้าง
โอเคจริงๆต้องเริ่มต้นก่อนอย่างที่บอกนะวางแผนการเงินคือวางแผนชีวิตชีวิตเนี่ยต้องมีเรียกว่า safety ความปลอดภัยก่อน
ค่ะ
สิ่งที่เราต้องทำอันที่หนึ่งคือเราต้องเก็บเงินเพื่อความปลอดภัยของเราเช่นเวลาเราตกงานป่วยนะครับเราจะทำยังไงอันนี้เราต้องเก็บก้อนนี้ก่อนเลยก้อนแรกก้อนนี้ต้องเป็นก้อนที่ เก็บในที่ที่ไม่มีความเสี่ยงฝากเงินธนาคารซื้อพันธบัตรอะไรเงี้ยที่ความเสี่ยงต่ำมากๆเพื่อที่เราจะได้เก็บไว้เวลาเกิดอะไรขึ้นเราเอามาใช้ได้ทันทีพอเรามีเงินก้อนนี้เสร็จปุ๊บเราค่อยคิดเรื่องเอ๊ะส่วนที่เหลือเราจะไปลงทุนยังไงให้มันอย่างที่บอกนะโตขึ้นจาก4ปีกลายเป็น12ปีเนี่ยทำยังไง
แต่จุดๆนี้พี่จิวต้องขายของแล้วค่ะพี่จิวมีอะไรมาขายช่องเราคะ
ก็จริงๆในแอปเราเนี่ยครับมีเงินฝากของเกียรตินาคินภัทรที่เราโคกันนะครับก็ลูกค้าสามารถได้ดอกเบี้ย 3% นะครับถ้าเข้ามาในแอป Dime นะครับก็เป็นการเริ่มต้นในการที่จะเก็บเงินได้นะครับอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่บอกว่าเราต้อง save เงินของเราก่อนเพื่อจะได้มีความปลอดภัยก่อนครับ
ดังนั้นค่ะทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่ค่ะอย่าลืมกดโหลดแอป Dime ค่ะตอนนี้ต้องได้แล้วค่ะต้องกดแล้วค่ะ
ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของแอป Dime นะครับคือเปิดบัญชีง่ายมากนะครับดาวน์โหลดปุ๊บเนี่ยไม่ต้องไปธนาคารสามารถเปิดบัญชีบนแอปได้เลยนะครับแล้วก็โอนเติมจ่ายตามปกติได้คล้ายๆแอปธนาคารทั่วไปนะครับแต่ว่าเราอย่างที่เรียนคือเรา co กับเกียรตินาคินภัทรนะแล้วก็ทุกคนเนี่ยไม่มีขั้นต่ำเรามีดอกเบี้ยให้ดูรายวันว่าเฮ้ยวันนี้เงินเรามีสร้างดอกเบี้ยให้เราเท่าไหร่แล้วมีที่ที่เดียวกับแอป Dime ครับ
แต่ตอนนี้ค่ะเดี๋ยวกินข้าวกันแล้วไปต่อที่ร้านอื่นค่ะเพราะว่าถนนนี่ยาวไกลค่ะแต่นั่นแหละค่ะทุกคนคะอย่าลืมกดโหลดแอป Dime ให้หน่อยนะคะ จริงถนนเซนหลุยส์ก็คือคนที่มากินนะคะแนะนำให้เดินค่ะเพราะว่ารถก็จอดยากหาที่จอดก็ไม่มีแกร็บมาแล้วก็เดินเอาค่ะ
ใช่ นั่งแท็กซี่นั่งแกร็บมาแล้วก็เดินเอา
และร้านต่อไปค่ะเป็นร้านชื่ออะไรคะ
Yoo-Nguan ครับใช่ครับที่เด็ดอยู่ที่ลูกชิ้นกุ้ง
ใช่เขาบอกว่าร้านนี้โด่งดังมากแล้วก็เปิดมานานกว่า60ปีค่ะตอนนี้เข้าไปข้างในค่ะอยากชิมลูกชิ้นกุ้งร้าน Yoo-Nguan จ้ะเข้ามาครับ ซึ่งในร้าน Yoo-Nguan นะคะก็จะมีใบอย่างนี้ และที่เราสั่งก็คือต้มยำค่ะแต่ประเด็นคือเขาอะเขียนว่าต้มยำน้ำอย่างเดียวไม่มีต้มยำแห้งเราก็ถามพี่จิวว่าทำไมร้านนี้มันไม่มีแห้งพี่จิวก็ตอบว่า
เมื่อก่อนไม่มีคำว่าต้มยำแห้งครับยุคที่ครับเพราะมันมีคำว่าต้มมันก็ต้องเป็นน้ำนั่นคือสมัยก่อนเพิ่งมามีช่วงหลังที่มีต้มยำแห้ง
เนี่ยพอคุยกันก็ตกใจมากกับความแบบอ๋อสมัยก่อนมันเป็นอย่างนี้นี่เองแล้วบิมก็เลยถามบอกว่าแล้วเย็นตาโฟอย่างนี้พี่จิวมันมีแบบแห้งไหมหรือว่า
เย็นตาโฟมีแห้งมีครับแต่ว่าต้มยำแห้งนี่เป็นเกาเหลาก็เหมือนกันเกาเหลาแห้งเนี่ยไม่มีนะสมัยก่อนเกาเหลาก็คือไม่ต้องมีน้ำ เดี๋ยวนี้มีเกาเหลาแห้งแล้วแยกน้ำออกมา
เออเป็นแบบความ Amazing ดีรู้สึกว่าชอบที่ได้แลกเปลี่ยนความรู้ค่ะรู้สึกว่าดี
มีข้าวต้มแห้งด้วยเลย
เออใช่ข้าวต้มแห้งพี่จิว
ข้าวต้มแห้งไม่เคยทานสมัยก่อน ไม่รู้ที่ภูเก็ตเขามีมาก่อนหรือเปล่านะแต่สมัยก่อนเขาเป็นข้าวต้มน้ำเหมือนกันใช่ใช่
ใช่ไหม อะไรที่มีคำว่าต้มก็คือต้องมีน้ำสำหรับคนสมัยก่อน
ก็ จะอย่างนั้นครับ
มาแล้วหนูขอชิมเย็นตาโฟของหนูค่ะ อืม เป็นหวานเค็มแต่ว่าเป็นหวานที่มันก็ไม่ได้โดดมากอะมีแค่แบบความอมหวานแล้วเค็มอ่อนๆมากๆอ่อนกว่าหวานนิดนึงค่ะ หวานนำเค็มอย่างนี้ดีกว่าแล้วก็น้ำซุปเป็นเชงๆหน่อยๆขอชิมเส้นบะหมี่ครับ บะหมี่ก็เป็นบะหมี่แบบนุ่มๆธรรมดาปกติทั่วไปแต่ ที่อยากจะชิมคือนี่ลูกชิ้นกุ้ง แม่ลูกชิ้นกุ้งพีคจริงที่พีคคืออะไรคือปกติลูกชิ้นกุ้งมันชอบลูกเล็กๆแล้วก็มีความเนื้อแน่นๆใส่พริกไทยซึ่งบิ๊มไม่ค่อยถูกโลกแต่เจ้านี่นั่งใส่มันหมูป่ะ เห็นเป็นขาวๆอ่ะ
<laughs> ใช่
อร่อยมากเด้งแล้วก็แบบตรงมันมันจะมีความใหญ่ใช่ป่ะมันก็จะมีความมากัดแล้วเด้งตรงมันอร่อยแบบอุ้ยถูกจริตแล้วก็ออกเป็นแนวเค็มค่ะไม่ค่อยหวานใจมากเลยอ่ะแม่ลูกชิ้นกุ้งคือติ๊กถูกมีหน้าขายดีอร่อย
ต้มยำครับต้องชิมน้ำก่อน จริงๆออกหวานหวานเผ็ดนะครับเค็มน้อยครับเดี๋ยวต้องชิมลูกชิ้นกุ้งบ้างนี่ ชิ้นกุ้งอันนี้เป็น signature อยู่แล้ว ทั้งลูกเลยนะ ก็ถ้าชอบมันหมูก็ต้องชอบร้านนี้แน่นอน
เออชอบอ่ะไม่ค่อยเจออร่อยจริงแล้วลูกเขาจะใหญ่กว่าปกตินิดนึง
แน่นอน อร่อย ใช่ไหม ดีครับ
ถามแล้วปกติต้มยำเนี่ยสมัยก่อนมันเป็นแบบหวานนำอย่างนี้ไหมคะหรือว่า
ไม่นะสมัยก่อนเนี่ยจะเป็นเผ็ดแล้วก็จริงๆอันหนึ่งที่ต่างคือถั่วเนี่ยจะเยอะกว่านี้ปกติเขาใส่ถั่วกันเยอะมากเดี๋ยวนี้เขาใส่นิดเดียว
ยัง Amazing ไม่หายคำว่าสมัยก่อนไม่มีต้มยำแห้งเพราะสมัยนี้ไปกินกับเพื่อนพี่จิวจริงๆทุกคนสั่งต้มยำแห้ง
ต้มแห้งหมดใช่ไหม
ไม่ค่อยมีเจอใครกินต้มยำน้ำ
ใช่
เมื่อกี้กินในสิ่งหนึ่งแล้วอร่อยก็เลยบอกพี่ต่อกล้องมาสินั่นคือลูกชิ้นปลา เนี่ย มันมีความเป็นแบบที่ชอบคือชอบลูกชิ้นปลาแบบเด้งแล้วรู้สึกว่าแป้งน้อยจริงๆชอบแบบแน่นกว่านี้นิดนึงอันนี้ก็ถือว่าฟูนิดนึงแหละแต่มันฟูที่ชอบอ่ะ มันจะมีที่ฟูมากๆนะบิมก็จะไม่ค่อยชอบรู้สึกว่ามันเนียนกันไปน้อยนึงแต่ถ้าคนกินชอบเนียนอาจจะชอบแต่น้องลุงชอบแบบเด้งๆไงก็แบบเนี้ยอร่อยแล้วก็เค็มหน่อยๆอร่อยค่ะ คือบิมอ่ะคุยกับพี่จิวก็เลยรู้สึกว่าร้านนี้เครื่องเขาจะเค็มแต่น้ำก็ออกหวานแหละก็เลยแบบมันก็พอดีกันถ้าเกิดใครชอบก็น่าจะชอบค่ะ
คุณชอบไหมคะคุณ
ดิฉันเหรอคะดิฉันชอบลูกชิ้นกุ้งแค่นั้นค่ะพี่จิวบอกแล้วเพราะว่ามันเป็นมันหมูเธอชอบหมดใช่พี่จิว <laughs> ถูกใจอ่ะอร่อยอ่ะอยากป้ายยาลูกชิ้นกุ้งแบบว่าเด็ดจริง และนี่ค่ะก็คือก๋วยเตี๋ยวเด็ดย่านเซนหลุยส์นะคะ ที่บิมกับพี่จิวเลือกมาให้ทุกคนใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
ก็จะมีครบทุกชนิดแหละไงก็ลองดูกันได้ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้คุณลูกค้าและให้บิมกินแหลกหน่อยนะคะ
ใช่
คืออนาคตพี่จิวจะมาอีก
ใช่ต้องเชิญพี่อีกนะจ๊ะ
วิ หนูเชิญคุณลูกค้าเสมอ
<laughs> จ้า
ขอบคุณพี่จิวค่ะวันนี้
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกคน อย่าลืมโหลดแอป Dime แล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้ทางบิมและทาง Dime ด้วยนะคะ แต่วันนี้ต้องไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมนะ
บ๊ายบาย
เย้ขอบคุณทาง Dime ค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณคุณลูกค้าค่ะ ความต้องการเยอะด้วย อาจจะต้องเก็บมากกว่านี้ และ <laughs> ทำให้มันงอกเงยมากๆขึ้นด้วยค่ะ
จุดประกายในชีวิต
จุดประกายในชีวิตปกติไม่เคยคิด ก็ใช้ไปตามความต้องการนะแม่